ค่ะนอกจากดูการจัดระเบียบในพื้นที่ต่างๆ ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ในกรุงเทพมหานครเชื่อว่ามีความเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น คุณผู้ชมบอกว่าจะไปจับจ่ายซื้อของที่ไหนยังมีเหมือนเดิม
ค่ะ
แต่ถ้าใครจะไปซื้อผลไม้ต้องแนะนำค่ะว่างานนี้พลาดไม่ได้จริง ๆ งานเทศกาลผักผลไม้ไทยคุณภาพ ที่ริมคลองผดุงกรุงเกษมค่ะ โดยเฉพาะช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ปรากฏว่าประชาชนเขาไปเลือกซื้อผักผลไม้ต่อเนื่อง ตั้งแต่ช่วงเช้าถึงค่ำนะคะทำให้ยอดขายตลอด 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาสูงถึง 10 ล้าน5แสนบาทแล้วค่ะ โดยเทศกาลผักผลไม้ไทยคุณภาพสัปดาห์ที่ 2 หรือว่า 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเขามีการจัดงานเป็นคอนเซปต์ค่ะอย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาจัดคอนเซปต์ว่าสัปดาห์หวานฉ่ำอร่อยล้ำสับปะรดแตงโมส้มโอลิ้นจี่ริมคลองผดุงกรุงเกษมข้างทำเนียบรัฐบาล ประชาชนมาเที่ยวงานเลือกซื้อสินค้าอย่างต่อเนื่อง ยอดขาย 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างที่บอกไปละค่ะ สูงถึง 10 ล้าน5แสนบาท มีคนเข้าชมงานกว่า 60,000 คนแล้ว ซึ่งผลไม้เกือบทุกชนิด ทั้งแตงโมทุเรียนสับปะรดมะม่วง และผลไม้ชนิดอื่น ๆ ได้รับความนิยมเลือกซื้อในงานมียอดการจำหน่ายนะคะ ซึ่งมีร้านมาขายถึง 70 บูธ งานนี้แบ่งเป็น 3 โซนค่ะ ทั้งการแสดงและการจำหน่ายผักผลไม้คุณภาพ จากสหกรณ์และกลุ่มเกษตร ทั่วทุกภาคของประเทศ จัดโซนจำหน่ายพันธุ์และกิ่งผลไม้ และโซนจำหน่ายผลิตภัณฑ์แปรรูปผักและผลไม้ วันนี้นะคะมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสแวะเวียนไปบุฟเฟ่ผลไม้ค่ะ ทั้งทุเรียนเงาะและมังคุด ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ราคาแค่ 200 บาทเท่านั้นรับประทานได้ 30 นาที ใครสนใจมาเที่ยวชมงานได้นะคะ ถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาข้างทำเนียบรัฐบาล ส่วนสัปดาห์นี้ค่ะ สัปดาห์ที่ 3 นะคะ เขาจะจัดงานคอนเซปต์ว่าหอมหวานสุดยอดราชาราชินีผลไม้ ทุเรียนและมังคุดค่ะ
ค่ะใครชื่นชอบทุเรียนมังคุดไปกันได้นะคะ หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับบุฟเฟ่อาหารคาวนะคะ
ค่ะ
ยังไม่เคยลิ้มลองนะคะ ไปลองผลไม้กันบ้างนะคะ เพื่อสุขภาพของท่าน